สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงๆเด้อพี่น้องปีใหม่กำลังมาแต่หาหน่อไม้พี่น้อง นี่ ได้บ่หลายหรอก มันหลายน้ำหนามซื่อๆพี่น้องหน่อไม้ เอื้อยปีใหม่ไปหาเทื่อหนึ่งแล้วก็ปีใหม่ไปหาอีกเนาะพี่น้องสองเทื่อจังพอต้มใบแกงเนาะ ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกแล้วพี่น้อง สิลงมัดเขาเนาะ สิลงมัดเขาพี่น้องเขาก็แต่เกี่ยวไว้พุ่นละ เกี่ยวไว้ตั้งแต่หลายมื้อละ ค่ะพี่น้องมาเบิ่งบักหุ่ง กำลังเรืองพี่น้องกำลังเรืองหน่อยหนึ่งก็เลยห่อไว้ ว่า FC สิมาพี่น้องอีก มื้อฮื้ออีก2 มื้อ3 มื้อ FC สิมามื้ออื่นมื้อฮื้อ ห่อไว้จักสิสุกทันหรือบ่เนาะพี่น้องบักหุ่ง สองหน่วยหน่วยนี้ก็ห่อหน่วยนี้ก็ห่อ กำลังเรืองหน่อยหนึ่งอยากให้ FC ที่เพิ่นมาเล่นบ้านได้กินเนาะพี่น้องสิสุกทันอยู่บ่เนาะ มี มาตัวนี้เจ้าของเขาบ่ค่อยอยู่เฮือนพี่น้อง เขาบ่ค่อยได้เกลือเขามันเขาบ่ค่อยอยู่มันก็เลยมาอยู่เฮือนปีใหม่เนาะ เอากุ๊กก่อน ก็เลยมีหมาสองตัว ปะ เขาก็เริ่มเรืองแล้วพี่น้อง เขาเริ่มเรืองแล้วแต่ว่าเฮายังบ่ทันได้เกี่ยวเพราะว่า มันเรืองบ่ทันได้เบิดไห้เนาะพี่น้องขี้คร้านนะ ถ้าเฮาสิเกี่ยวทีละเล็กทีละน้อยมันเหิงพี่น้อง ก็เลยถามมันสุกบาทเดียวพร้อมกันแล้วก็เกี่ยวเลยนะ มันจังบ่ยากลงเกี่ยวทีละเล็กทีละน้อย ตอนนี้เฮาก็สิไป กู้เอาเขาก่อนพี่น้องกู้เขาที่ ออกนอมือนั่นนั่นแหละที่ ฝนตกค่ำแล้วเขาออกนอ เขาแซ่น้ำสิมามัดมัน มามัดมากูมัน สิได้จักสอง สิได้จักหา ได้บ่คนละแบบ มื้ออื่นว่าสิพากันเฮ็ดข้าวเหมาได้นี่พี่น้อง จะสิเอาข้าวให้ได้เฮ็ด เริ่มเดืองแล้วเด้ นะ บักมีมาน้ำเฮ้ย มี แต่ของลงมัดเข่าก็สิลงน้ำบัดนี้ แต่ของไปไสก็ไปนะ ได้ว่าคนละแบบ
ได้อยู่เนาะ มันมีอยู่ทุกบ่อน
ลงมัดเขาก็เอื่อยเนาะพี่น้องสบายดี
สบายดี
ตอกนิดเดียว
มันได้จะมาจะเอาเนี่ยอร่อยทำไมดอกไม้เดียว
สำไรก็ได้นะเฮา
อยากมาดอกบัวคอ
เกี่ยวพ่นอยู่แล้ว แห้งอยู่บ่
แห้ง น้องเหมือนดูว่าเฮ็ดดิ
จนออกนอเนาะเขาเอามาขึ้นมาตากพี่น้อง แนมไปกับเรื่องอยู่แต่ว่ามันเรื่องบ่เบิดให้เนาะ เกี่ยวแบบยากเลย
เรื่อง เกี่ยวยุดๆจะเปิดเลยเนี่ยยุดๆจะอย่า เกี่ยวเนี่ย
ถ้ามันสุกพร้อมกันเบิดหาใครแน่
ขณะกับย่างบ่ได้มีแต่หยา
หันแหละจังหวะ ยากข้างหน้ากันยาก ตอนทำอีทหาเขาตายแรงเนาะพี่น้องเพราะพายุเขาแหละยังเกี่ยววัด
ตรงนี้พวก มันเป็นอันนั้นดิ มันเอียงเขาเอิ้นมันเน่า เออมันแล้วก็
มันแช่น้ำแล้วเอามาตากเนาะ
เออมันเป็น
แห้งคักแบบบน
แข็งคักเนาะ
มื้ออื่นให้ข้าวเหมาเอาให้ได้เห็ด
เด้เขาเด็บมันนี่ตามขอบทาง
เล่มเอาแถวนี่เนาะแล้วก็ไปเล่มให้นั่นให้นี่เนาะ
เออ เอาให้ได้ก็บ่ได้ของเขาของมันบ่งาม
อันนี้เป็นข้าวหน้าเหือพี่น้องข้าวหน้าเหือสุดท้ายแล้วงามกว่าหมู่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกได้นี่ ปล่อยตามธรรมชาติ ข้าวหน้าลำลงทุนจ้างไปหลายพี่น้อง จ้างถึงจ้างดำจ้างไถจ้างขาดนั่นแหละ
สิได้มาเทศมาคือกับดูบ่
บ่ไหลทึน <laughs> รูปพี่น้องเฮ็ดหน้าปีนี้รูปขี้แตกขี้แตน แต่ว่าเฮาเฮ็ดเพราะว่าเฮาก็เสียดายหน้าพี่น้อง เฮ็ดไป FC คอมเมนต์มาอยู่ได้ว่า ปีแรกมันสิบ่งามปานใดหั้นนะ
โอ้มันอันนี้เนาะ
เพราะพุ่นเฮาดันมันขึ้นมาข้างหน้าเบิดหั้นเด้ ปีต่อไปพุ่นแหละมันอาจสิค่อยงามไปเทื่อละน้อยพี่น้อง เราต้องหาฝุ่นใส่น้ำ จะมัดเบื้องนี้เด้อค่อยไปมัดเบื้องหน้า ไปพี่น้องเดี๋ยวไปมัดเขา ย่าง บ่ได้เป้งน้ำถิง ข้าวหน้าเหือมันก็กอใหญ่อยู่เลยพี่น้อง ซ้ำนี่แต่ข้าวหน้าแถวหน้าไตมันบ่งาม หน้าปรับใหม่พอ ออก ออกเบิ้ง ออกไหม ออกเดี๋ยวนี้ มาเตะพรเขาเสยมาก็ได้ มัดเขาก็พี่น้อง หนักเลยพี่น้อง หนักอีดี ปงปะ เขาก็ขี้ละแห้งเบิ่ง เบิดเด้อบ่ เอาเบิดอยู่ว่าบัดเดียว
เอามัดเบิด
คนเขาก่อนเด้อพี่น้อง แบกเอาเขาบ่หลายสิแบกเอาไปไว้เบื้องหน้า คนเขาแล้วล่ะพี่น้อง เขาก็บ่ได้ปานใดหรอก ประมาณ 4-5 แบกนี่ล่ะ คนมากองไว้ข้างหน้าเนาะ ฮ้อนๆๆ จูหม้อต้มหน่อไม้ก่อน จืดอยู่บ่ได้เนาะบ่ได้ออกมาซิมเนาะ
เห็นไหม
ซิมอันหนึงก็ได้ หากบ่ส่งสิเจ็บมันได้ เติมน้ำพี่น้อง สิเติมน้ำไว้แล้วก็สิเมื่อบานต้มไว้นี่เด้ออยู่นะ จืดอยู่เลยเนาะ จืดอยู่บ่ บ่จืดบ่
ยังอีกน้อยหนึ่งพอดีบ่ได้นี่แห้งนะว่าคมแห้ง
อ๋อมันหักกระพดเนาะหักกระพดกะ ลงมัดเขาพี่น้อง
ก็ดีแล้วค่ะแบบ
จูไว้ ขึ้นรถจูไว้แล้วก็สิเมื่อบานแล้วพี่น้องบานนี้ ไปเบิ่งเขาหน่อยหนึงก็เขาที่เกี่ยวมากองไว้ บ่หลายหรอกพี่น้อง เขาน้อยเดียว เหลือง แล้วเท่านี้ล่ะ ได้ข้าวสี่ห้าแบบ ข้าวเล็มเอา ข้าวมันบ่ทันได้สุกเบิด ปะพี่น้องเดินทางเมือบ้านแล้วบัดนี้ ค่ำสิเข้าใกล้สิค่ำแล้ว มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง หลังจากที่ขึ้นจากมัดข้าวเนาะแล้วก็ต้มหน่อไม้ไว้นาบ่จืดก็ปะไว้นาเลยพี่น้อง ก็มาบ้านก็มาเฮ็ดกินแลงค่ำมืดแล้วพี่น้อง เฮ็ดกินมื้อนี้ก็คือ ปิ้งกุ้งเนาะ ปิ้งป่นพี่น้อง ปิ้งแล้วก็สิตำป่น ปิ้งกุ้งแล้วก็ปิ้งปลา ปลาตัวใหญ่ที่เราเหลือจากปีใหม่หมกหั้นแหละพี่น้องที่เอือบไว้ มื้อวานนี้หั้นแหละ ปิดไม่ฮิบนะ ตัวนี้เสร็จยังเอ่ยคือติดไฟแห้งค่ะ เตาข้างๆอันนี้ก็ผักกินกับป่นนะพี่น้องผักกระถินมะเขือมะแข้ง มะนาวใส่ป่น ทางนั้นก็ล้างมักดินใหม่พี่น้อง ล้างมักดินใหม่กินกับป่น
ทำเป็นป่าลูก
อ้นเมื่อละบ่ น้องอ้นเมื่อละบ่ไผมาเอา
แล้วก็
แม่เพิ่นมาเอาเนาะเอานี่ไปไว้ตู้เย็นนะคะ มัดแล้วก็เอาไปไว้ตู้เย็น ทางนี้ก็คั่วปลาพี่น้อง เนื้อมันยังงามเนาะ คั่วปลาไว้ลาบ ตีนมันยังงามอันนี้
อืม อืม
ตัวใหญ่เติบแล้วเป็นโลพุ่นแหล้วเนาะโลปลายเนาะ
โลปลาย บ่แม่น2 โลบ่ล่ะ2 โลครึ่ง
2 โลผู้ก็บ่จัก บางมื้อนะเฮ็ดปลาอันน่ะไปพี่น้องเห็น FC คอมเมนต์อยู่บางคนก็ว่า
ปลา
ปลาอีสังแหละตะเพียนบ่หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าจื้อบ่ได้บ่
ปลาตะเพียนใหญ่บ่
บ่ฮู้คือกันจักปลาอีหยังนี่
เนาะ
อ่านแม่นอยู่นะแต่ว่าบ่จื้อ
ตะเพียนมันคือใหญ่แถว
มันอันนี้บางคนเพิ่นก็มีแม่นมาหลายอยู่ อันนี้สิเป็นปลาตองเนาะพี่น้อง ปลาตองหรือว่าปลาอีสังวะ
เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังอยู่ไส ปลากายบ่
เออปลาตองกายบ้านเฮาเอิ้น ปิ้งกุ้งสุกแล้วพี่น้องสิเอามาตำป่นเนาะ บ่ปิ้งแหมปานใดพี่น้อง คันแหมหลายมันก็บ่คักป่นกุ้ง กุ้งหกโตพี่น้อง เรียบร้อยแล้วแล้วพี่น้องอาหารแลง ป่นเนาะ กินกับหมากดินไหมพี่น้อง ทางนี้ก็ปิ้งปลา ปิ้งปลากับปิ้งเขียด สุกได้ละพี่น้อง เละเบิดไหมปลามันติดไม้หีบ ทางนี้เอื้อยก็คั่วปลาพี่น้อง เออ ตัวนี้สิผักบ่ได้สิตาก
ผัก
ตัวขุดนี่ได้
เดี๋ยวนี้สิผักเฮ็ดปลาปั่น
โอ้ ซี้นมันก็สิปะไว้ลาบเนาะแต่ว่ามันหลายก็คือสิลาบบ่เบิดหรอก
เออ ละบ่ไปดอก สิเอาไว้จักหน่อย นี่เด้ เอาแบ่งอัน
มันความตัวใหญ่ ผักเบิดหั่นบ่คะ อ๋อ
กินก็ได้จังมาผัก
ไปตี้กินข้าวก่อนบ่
เออ ไปเอาไปดอก
กินข้าวก่อนบ่ เด้อเฮ็ดก่อน
กินข้าวก่อน
อ๋อ
ยังสิเอาไปไว้อันนั้นก่อน ไว้ตู้เย็นก่อน ให้มันแข็งมันจังสับสำบาย
ไปพี่น้องกินข้าวก่อนบาดนี้ เออ เอาได้แม่
กูคั่นส้มนะ มันลวกเบิด
แม่นบ่
เออ มันลวก กูก็เลยแบ่งคั่นส้มกูสิได้ ไปย่างอยู่ กูเลยคั่นเบิด
เอาบ่หลายเด้อแม่ เอาจักหน่อย สิแว่งไปใส่แนว หึ เอาหลายๆ ปลาหา เอาหลายๆ
ส่ำนี้แหละ
มันมีประโยชน์ได๋ สิไปกินอยู่ไส
กินอยู่เทิงผา
ไส เอาอีก นี่ๆ ระวังก้าง ปลาตัวนี้แซ่บๆ นี่แหละพี่น้อง <laughs> น้องนิวก็ไปละ มีปิ้งปลา มีแจ่วเนาะ มีหนึ่ง อันนั้น เผาบักเด่นใหม่เนาะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเนาะ ขออภัยในหัวหยึกหัวยองเนาะ มาแต่นาขนข้าวหน่อยหนึ่งพี่น้อง ขนข้าวแล้วก็มาเฮ็ดกินอยู่บ้าน เพื่อจะได้กินกะเดิกดื่น แซ่บอีหลี กินกัน มาเด้อพี่น้อง กินข้าว กินข้าวนำกันเด้อ ป่นกุ้งก็จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง หิวล่ะ สิกินข้าวก่อน มันเลิกแล้วสิฟ้าวถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปปิดคลิปแล้วก็สิลงคลิปพี่น้อง กินก่อนเอื้อยซะ เอื้อยยังเฮ็ดกินอยู่ เฮ็ดปลา ป่นกุ้งแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเด้อ มีแต่ของแซ่บๆ พี่น้องมา เดี๋ยวปีใหม่กินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าถืกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่เนาะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย